แล้ววันนี้กับแมปเอ่อแบบอะไรไม่รู้นะแบบซูลูอะไรไม่รู้ซูโร่อะไรไม่รู้ เป็นคนป่านะเดี๋ยวถ้าอยากได้แบบพี่จะส่งให้นะเกมนี้ก็แนะนำนะอย่าเล่นกันสองคนแบบพี่นะตายยากเนี่ยอันนี้คือเครดิตที่เราจะมาซื้อของซื้อปืนนะ เฮ้ยมาแล้ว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 
พี่ซื้อสักสอง
สิบสี่องศาฟาเรนไฮต์กะระยะบิดระยะแรงลมแตก ทางซ้ายมีไหมทางซ้ายมีทางขวาไม่มีมีทางตรงว่ะเอาทางตรงเลย
มาทางตรงก่อนพี่
เฮ้ยไม่ตายไม่ตายหลบก่อนเลยโยหมวกหลุดไรโยถอยมอน เฮ้ยไม่โดน หายแล้วโย
โดนโดน
เข้ามาใกล้เราวะ
โดนว่าโดนว่า เฮ้ยกระโดดหลบมาได้เหรอมันกระโดดหลบได้พี่ ได้พี่
เอา พี่เลิกเอากดเลิกนั่งไม่ได้เฮีย
โอ้
แตกหนึ่ง
เพราะ เพราะเพราะอ่ะ
โอ้โหอย่างเยอะโอ้โห ก็นี่นะครับ ใครสนใจอย่าเล่นอย่าเล่นกันสองคนนะผมบอกไว้ก่อน ผมแนะนำว่าอย่าเล่นกันสองคนนะเกมเนี้ย เนี่ยอันนี้คือเครดิตนะ
เราต้องไป
อันนี้น่าจะ
เราต้องไปซื้อปก
ใช่ใช่ต้องซื้อปืนอันนี้น่าเป็นเครดิตที่จะมาซื้อพวกปืนพวกนี้นะพวกปืนพวกปืนอะไร
ก่อน
เนี่ยพวกปืนพวกปืนอะไรประมาณนี้นะ ก็ประมาณนี้
เครดิตห้าสิบสี่ป่ะพี่
ฮะเครดิตห้าสิบสี่อ่ะเออ เอ้ย เฮ้ยพลแม่งปืนพลแม่งปืนทางซ้ายมีไหม มีไหม
มีไม่มีไม่
มีโอเคทราบแล้วเปลี่ยนมีทางหน้า ประมาณแปดองศาฟาเรนไฮต์อยู่ที่แปดนาฬิกาเห็นหัวลอยอยู่ยิง ไม่โดนว่ะ
ไม่มี
เป้าหนึ่งดอก
ไม่มีพร้อม เดี๋ยวผมไป
โอเค
ดูหน้าให้
ไปรับแนวหน้าไว้เลย
ไปตัดกำลัง
เฉีย เดี๋ยวรับแนวหน้าให้ เออเองรับแนวหน้าเลยพี่แนวหลังเองเฮ้ยพี่สอยไม่โดนเลยว่ะตอนเนี้ยถอยมาก่อนถอยมาก่อน สอยไม่โดนเลยว่ะ ไม่โดนเลย เฮ้ย มันไปเปล่า มากี่ตัวเองห้าตัวมันใส่ผ้าอะไรกันวะยิงไม่โดนเลยวะ แตก
แม่ห้องแม่ได้เปิดแอร์
โยถอยก่อนโย เฮ้ยไม่โดนหายแล้วโยวิ่งก่อน โอ้โหตายไม่ไหวโยพี่ลอยแล้ว
โอ้แตกไอ้เหี้ยเซิร์ฟยังกากเลยไอ้เหี้ย
โอ้ตุย ตุย ตุยเหี้ย ไอ้เหี้ยไม่ไม่ผ่านด่านสองสักทีอ่ะ ยากจริงผมแนะนำคนดูที่จะเล่นนะอย่าเล่นกันสองคนนะ แม่งเล่นยากจริงสองคนอ่ะ ออกมาเยอะ
ถ้าไปเซิร์ฟมีปะ
ถ้าถ้า
ได้งั้นไปเซิร์ฟ
ดันเลยดันเลย
เซิร์ฟปกติ
ดันเลยดันเลย เล่นสองคนก็สนุกอยู่ มาเองเองพลแม่งปืนทางซ้ายมีไหมทางขวามีไหมเช็คหน่อย
ไม่ไม่มีเพราะไม่เห็น
โอเค ทางหน้ามี ยืนยันระบุตัวก็มีประมาณ ห้าตัว มีแค่ข้างหน้าเท่านั้น ทางหลังไม่มี โอเค ทำการบุกได้ เห็นหัวสี่ตัว ห้าตัว กระโดดมาแล้ว ยิง ไม่โดน เข้าหนึ่งดอก คอนโทคอนโท ถ้าไม่ไหวสามารถถอยมาได้ ไม่โดนเลย เนี่ย ถ้าถ้าเป็นเล่นในคอมนะ กด E เราสามารถเลื่อนเมาส์อันนี้ได้นะ เลื่อนเป็นแป้น เลื่อนอันนี้ได้ เฮ้ย แม็กหมด ผมชักแม็กเลยพูดเลย
แตก
โอเค ถอยมา ถอยมา
พี่ ถอยไม่ได้แล้ว
เฮ้ยไม่โดนมันกระโดด มันกระโดดว่ะ ไม่โดน ชิบหายละ ชิบหายแม็กหมด โอ้ไม่ผ่าน
พลทหารตุก
โอ้ไม่โดน เลยมันยากจริงๆ เล่นเกมนี้หัวร้อนว่ะ
โอ้แตกไอ้เหี้ยเซิร์ฟยังกากเลยไอ้เหี้ย
ภารกิจวันนี้มา ผ่านสามด่านพอเลย โอเคไหม โอเคไหม ผ่านสามด่านพอเลย
เหมือนมึงเหวออะ
อืมไม่รู้จะผ่านได้
ขอสามด่านพออะวันเนี้ย เฮ้ยมันโดดไม่ได้วะ ไม่ได้วะ มามาสามด่านพอ อืมจ่าตี
อยู่อยู่อยู่รวมกลุ่มกัน
จ่าตี จ่าตีทางซ้ายมีไหม ทางขวาเคลียร์มีแต่ข้างหน้าเท่านั้น สามารถยืนใส่ได้ ไม่โดน เสียกระสุนหนึ่งนัด
เกมนี้มันไม่มีเสียงกระสุน
แตกหนึ่ง
ไปไม่โดนสัก
แตกสอง ไม่โดน อันนี้เฉียดหัว ทางทางขวาเองจัดการเดี๋ยวพี่เอาทางซ้าย
ไม่บอก
แตกหนึ่ง
ไม่บอก
เหลืออีกสองตัว เองเอาทางซ้ายพี่เอาทางขวา
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
เอ้ยไม่โดนติด ติดรั้วพี่มันมาแล้ว
เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว มีสองตัวไหวอยู่ แตกหนึ่ง แทงแทงแทง สวย
มัน เอ้ยพี่พี่พี่ซ้ายขวามาเลย
โอเคโอเค เองเอาทาง เองเอาทางขวาพี่เอาทางซ้าย จากระยะไกล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยยากว่ะ แตกหนึ่ง
มันติดรั้วว่ะ
เองก็ให้อยู่ เองให้อยู่ ไอโย ทางซ้ายแตกหนึ่งแล้ว
หลังไอพี่หลัง
แตกสองเฮ้ย
พี่
สวยตาย อีกทางซ้าย
เดี๋ยวแต่ฝั่งนู้นนะพี่
ทางซ้ายช่วยพี่หน่อย เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว หมดละ
พี่บ้านกำลัง
สวย
ออก
มาดูมาดูมาดู
เดี๋ยวผมถอย
จ่าจ่าจ่ามาดูประจำการหน่อย จ่าประจำที่จ่า ทางซ้ายไม่มี ทางขวาไม่มี ตอนนี้ก็ด่านสองนะ เล่นแบบ roleplay หน่อย เล่นแบบ roleplay สมแบบสมแบบเล่นแบบสมน้ำสมเนื้อ roleplay หน่อย
เดี๋ยวผมจ่าพอย
จ่าจ่า โอเค ผม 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 ผมจ่าจร จ่าจรนะ จ่าพอยทางขวามีไหม
ไม่มีไม่มี
เคลียร์ มีแต่ทางซ้ายเคลียร์ มีแต่ทางหน้าสินะ สี่องศาฟาเรนไฮต์ ยิงไม่โดน จะพอยิงโดนไหม
ยังไม่ได้ยิง
ตอนนี้ตอนนี้ระบุตัวได้น่าจะมาเกินน่าจะมาแปดตัวโดนหนึ่งตัว เหลือหนึ่งตัวเหลือเจ็ดตัวมั้ง มาเยอะมาก ไม่โดนอย่าให้มันใกล้เข้ามา
ไม่โดน ไม่งั้นสู้ไม่ได้
อุ้ยไม่โดน ไปถอยก่อนจ้า ไม่โดนถอยก่อนจ้าถอยก่อน เราซวยแน่มาละ ไม่โดนจ้ามาแล้วจ้า จ้า
หมวกหลุด
หัวแตกจ้าจ้าจ้าถอยมาจ้า
ไปอยู่เนี่ยหมวกหลุด
อุ้ยตายจ้าผมตายโอ้ยจ้าโดนบ้องหู
หัวแตกไอ้เหี้ยเซิร์ฟยังกากเลยเหี้ย
จ้า โอ้ จ้าตุยเลยทีเดียวนะครับ
ไม่ไหวไม่ไหว
ก็ ก็ตาสุดท้ายพอละถ้าตอนนี้ จ่า จ่าพอยและจ่าจอนไม่ถึงด่านสามก็ บอกลาในหน้าที่ได้เลยนะครับ <laughs> ไป
เราต้องซื้อธงมาเสียบไส้มาแล้วหนึ่งร้อยพอย
ใช่ จะมีกี่ point
หกสิบเก้าหนึ่งร้อยพอยมันจะได้ธงมาเสียบ
พี่พี่มีร้อยยี่สิบ point แล้วเนี่ย
เนี่ยเนี่ยซื้อธงเนี่ยเนี่ยมันมันเป็นอาวุธอะไปคิดได้
โอเค เดี๋ยวไปซื้อธงก่อน เสียดายมันวิ่งไม่ได้นะเกมนี้วิ่งช้าจัดอันไหนตัวไหน
ได้เนี่ยมัน เนี่ยหนึ่งร้อยพอยเนี่ย
ไหนวะ อ่ะ
ใช่ป่าวะ
ใช่ไม่ใช่ ไหนวะ สองร้อยสองร้อย ไม่สองร้อย point สองร้อยอะ
ต้นมาแล้ว
ซ้ายไม่มีขวาขวาไม่มีเอ้ยซ้ายมี ขวามีโอ้ยตอนนี้เยอะจัดเลยด่านด่านหนึ่งยิงเหรอวะเนี่ย แตกโอ้ยพี่โดนพี่โดน พี่โดนพี่โดน จับพอยจับพอยโดน จับพอยผมขอชักไม้ก่อนยิงแงนหน่อย ทางซ้ายทางขวาไกลอยู่อุ้ยอย่าตาย แตก
พักแม็กอยู่
โอ้ยผมตาย
อุ้ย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 
จ่าโดนลุม โอ้ยจับพอยตาย ไม่ไหวว่ะจริงเล่นสองคนอะเอามาเดี๋ยวเราจะฝีมือรอบสุดท้ายพอละฝีมือรอบสุดท้ายพอ รอบสุดท้ายจริงๆละ
ไปเซฟ ไปไปเซฟปกติไหม
เดี๋ยวรอบสุดท้ายเนี่ยเราสองคนรอบสุดท้ายก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะไปลงเอ่อ ลองหลายคนดูนะ แต่นี้ลองลองสองคนก่อนว่ามันระดับยากแค่ไหน ถ้าถ้า ถ้าสองคนก็ได้แค่ด่านสองอะ ด่านสามไม่ไหวถ้าคนเยอะก็น่าจะด่านสองด่านสามไหวอะ ยืนยันระบุตำแหน่งซ้ายไม่มีขวาไม่มี เกียร์มีแต่ข้างหน้า สิบองศาฟาเรนไฮต์ยิงโดนแตกหนึ่ง โคตรนิ่ง อายุเครักหัวคม ตรงเป้ายิง แตกหนึ่ง ตรงเป้ายิง แตกหนึ่ง สวยแตกสามละตรงเป้า ยิง ไม่โดน ดูเหมือนศัตรูจะคาดเคลื่อนอีกสองตัว มุ่งหน้าไปที่บ้านทางซ้ายมาหาเราทางหนึ่ง ไม่โดนถอยมาจ้า เฮ้ยแม็กหมดจ้าถอยมาจ้า
แตก อุ้ยเสียบเสียบเสียบ
ไม่โดนไม่โดนจ้าผมจะไปช่วยอยู่ สวย
แตก
อย่าถอยมาจ้าเลือดเหลือน้อยแล้วผมแทงให้ มาด่านสอง
ไปทางนู้นให้
เอ็งดูทางเอ็งดูทางซ้ายนะจ้าจ้าโยผมดูทางขวาเอง
ไม่โดน
เฮ้ยแม็กหมดใช่ไหมละ
มันจะมาล่อบ้านก่อนมันจะไม่ล่อเราเนี่ย
ไม่โดน หายจ่าผมโดน ผมโดนเสียบ้าน
แตก หมด
ไม่โดนชิบหายแล้วจ่าจ่าช่วยหน่อย
เอ้ยมันนั่นมันลิงนี่หว่า
แตกหนึ่ง ตกขาน
มันลิง นั่นมันลิงลิงบาบูน
ไม่โดน ผมไม่โดนเลยว่ะจ้า ไม่โดน
แตก
เด็กสองตัว เอ็งไหลตัวเอ็งเอาตัวบนนะจ๊ะผมเอาตัวล่าง
ในบ้าน
ไม่โดนชิบชิบหายละ
แตก บ้านจะบังแล้ว
ตาย
แตก
ไว้ จ้าด่านสามแล้วจ้าด่านผ่านด่านนี้ได้ก็ผมได้คลิปละ เอาหน่อยจ้าเอาหน่อยโลพีหน่อยจ้าจ้างใจหน่อย ตอนนี้อริยบุตรไม่พร้อมทางซ้ายไม่มีทางขวาไม่มีเคลียร์ศัตรูยังไม่พบ
ข้างหน้าจะไหวแล้วเปล่า
อืม
แค่แค่ข้างหน้ายังไม่ไหว
ใช่
สองเว็บสอง
มา เร็วๆจ้า ทางขวาไม่มีทางซ้ายไม่มีมีทางกลางจ้าเอาหน่อยเอาหน่อยด่านนี้หน่อยจะง่ายมีทางมีแต่ตรงกลาง
เราต้องยิงแต่ระยะไกลเลย
โดนหนึ่งตัวแตก ตอนนี้คนป่าน่าจะเริ่มบุกแล้ว
นั่นไงมาเยอะเลย
ไม่โดน แต่ผมซอยไม่โดน จากทางซ้ายก็มีทางขวาก็มีแล้วนะ
โอ้ยโอ้ยเลือดลดครึ่งนึง
หลุดหลุดแตกหนึ่งจ่าถอยมาจ้า เอาตัวใกล้ที่สุดก่อน แตกสอง ทางซ้ายทางขวาเพิ่งก็ได้ให้มันตีบ้านไปเลยเอาตัวกลางก่อน
หลุด
แตกสาม ถอยจ้าถอยไปจ้า
โอ้ย หลบหลบหลบ
แตกสี่อุ้ยจ้าผมโดน
ครับ
โอ้โหผมตายก็สำหรับนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับไม่ไหวสองคนไม่ถึงด่านสามจริงก็ขอปิดคลิปเท่านี้ครับบ๊ายบาย
Hear the trumpets rolling in like it's three hundred. Let the battlefield ravage the tech and then we set the bodies up.